สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel วันนี้นะคะซอฟก็จะมากับการรีวิวทาดานี่เลยค่ะ กาชาปองนะคะ ปรบมือให้กับการกลับมาของกาชาปองค่ะ อันนี้เป็นกาชาปองรอบที่ 2 ที่ซอฟไปญี่ปุ่นมาค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีโอกาสมาก แต่ก็กดมาขนาดนี้ <laughs> นี่ขนาดไม่ค่อยจะมีเวลาแวะกดนะเนี่ย ไม่ได้จริงจังกับการกดเท่าไหร่เลยค่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่เลย ไม่เลย <laughs> และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าซอฟเนี่ยไปกดอะไรมาได้บ้าง นี่ตั้งแต่ญี่ปุ่นจนมาถึงไทยยังไม่ได้แกะเลยค่ะ ตามขนบธรรมเนียมซอฟจะมาแกะพร้อมทุกคนเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอะไรก่อนดีล่ะหลับตาสุ่มจิ้มค่ะดึมดึมดึม ทึดู นี่ได้ลูกสีแดงๆคืออะไรเรามาแกะเลยนี่ แกะยากอะไม่มีเล็บ <laughs> ไม่มีเล็บให้แงะค่ะ เอ๊ะเจ็บ เอ๊ะเต้นเต้นเต้นถ้าเดินเดิน นี่เลยคืออะไร ลองมาดูใกล้ๆค่ะเจนเจนเจนนี่ หัวตัวอะไรหรืออ๋อมันเป็นนี่เลย หมวกอาราเล่ค่ะ หมวกอาราเล่มีหลายแบบให้ฉะชมนะคะ แต่ซอฟได้ตัวเป็น ตัวนี้ค่ะ นี่ซอฟได้เป็นตัวนี้ตัวนี้ ดูในใบหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเจ้านี่ทำอะไรได้ค่ะ จ้วงออกมาค่ะอ๋อเจ้านี่ เจ้าสิ่งนี้เขาเอาไว้ใช้กับสิ่งนี้ค่ะชวิงขวดน้ำคราวก่อนเนี่ยเราเจอเป็นกกนใส่น้ำไปแล้วใช่ไหมรอบนี้นี่ค่ะ เราเจอหัวค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะใส่ลงไปอย่างนี้ จริงๆ ข้างในมันจะมีแบบให้ดูข้างในได้ไหมคะมันจะมีซี่ๆแง่งๆเห็นไหมเห็นไหม จะมีซี่ๆแง่งๆค่ะ เราก็แค่ค่อยๆสไลด์สลึบสลึบเข้าไป นี่ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ขวดน้ำของเรามีหัวแล้วนี่ น่ารักอะเวลาไปวางรวมกับเพื่อนๆที่จะดูเก๋ๆ Amazing มากว่าแบบ <laughs> นี่ของฉันนะคะนะคะอุ้ยน่ารักมากเลยอะน่าจะกดมาอีกชอบ ถ้าเกิดสมมติเขาเอากางเกงในมาใส่ให้ด้วยนะ มันจะเต็มองค์ทรงเครื่องมากๆเลย ขวดน้ำอะไรกางเกงในก็มีหมวกก็ใส่นะคะ สงสัยเดี๋ยวต้องเอากางเกงในมาให้เขาใส่ค่ะ <laughs> ต่อมาลูกที่สองดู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  จะโดอะไรอะลูกเหลืองๆค่ะ เรามาแกะดูโอ้โหสกอตเทปพันอย่างหนาแน่นค่ะจะจึม เดเดเดน อะไรอะ เฮ้ยได้รถเข็น รถเข็นค่ะ น่ารักมากเลยอะดูสิ เป็นรถเข็นขนาดมินิค่ะ มินิจิ๋วๆนะคะ เราลองมาแกะเลยค่ะนี่ก็จะมาอยู่ในห่อแบบนี้ อุ้ยท่าทางเราต้องมาประกอบเองด้วยในระดับหนึ่งนะเนี่ยแฉ นี่ค่ะเจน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 นี่เลย อุ้ยมาเป็นชิ้นส่วนอย่างนี้ค่ะ น่ารัก แล้วยังไงต่อล่ะคะ ต้องประกอบขึ้นมาก่อน อันนี้ก็คือส่วนที่ อยู่ตรงนี้ค่ะ เหมือนเป็นที่ให้อาม่าเขาค้ำยืนเดินเลย <laughs> เหมือนไหมอาม่าเวลาเดินนะคะ จะต้องมีที่ค้ำข้างหลังแบบนี้ เราก็ต้องประกอบเลยวันนี้ไงคะ มันจะมีรูแง่งๆอย่างนี้ให้จึ๊ดเข้าไปได้นะคะ นี่ค่ะ 1 2 3อะจึ๊ด นี่ค่ะ ดูนะคะ 1 2 3อะจึ๊ดอึด ได้แล้ว อันนี้ก็คือด้านล่าง เราก็มีเหมือนกันค่ะ เป็นรูๆ ตัวลูกกับแม่ แล้วก็ อะจืดเข้าไปอย่างนี้ค่ะ 1 2 3อะจืดระวังหักนะ มีอยู่อันเดียวนะ เฮ้ย น่ารัก เอ๊ะ เดี๋ยว มันไม่น่าจะ เดี๋ยวนะ ซอฟประกอบผิดหรือเปล่า รถเข็นนี่มันไม่น่าจะอย่างนี้เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ซอฟประกอบผิด <laughs> ซอฟประกอบผิด มันต้องกลับด้านค่ะ เอ๊ะ อุ้ยเสียวแตกอ่ะ เสียวหักเจ็บเจ็บอุ้ย มีอยู่อันเดียวอะ เราขอโทษ โอ้ไม่เป็นไรค่ะ นี่เมื่อกี้ซอฟใส่ผิด คือเขาต้องต่อมาแบบนี้ค่ะ ดูนะ ดูนะ มันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องเป็นแบบนี้ แต่เมื่อกี้นี้ที่ซอฟต่อเนี่ย <laughs> รถเข็นที่ไหนหน้าตาแบบนี้ โอเคค่ะ เรารู้แล้วมา เราก็ เสียบเข้าไปใหม่ค่ะ อุจ้า นี่ได้แล้ว รถเข็น รถเข็นนะคะ รถเข็น แล้วยังไงต่อคะ อ๋อ นี่ค่ะ เวลาขับ เวลาไปห้างสรรพสินค้า เวลาใช้รถเข็นเนี่ยจะมีตำแหน่งห้ามเด็ก ไม่ใช่ห้ามเด็ก ตำแหน่งตรงเนี้ยที่มันจะปิดตรงเนี้ยค่ะ เราก็ยัดเข้าไป นี่น่ารักอ่ะ เอ้ยเอ้ยเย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 ้ยแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็มีตะกร้า ตะกร้าไว้ไหนอะ นี่ไว้ข้างบนรถเข็น เข็นไม่ได้ค่ะ แต่แบบมันน่ารักอะหรือบางทีตะกร้าเนี่ย เราอาจจะใส่ของวินี่ตะกร้างาน detail ดีมาก อยากให้ดูใกล้ๆ detail น่ารักมากเลยอะเก็บ detail ดีค่ะ หรือบางทีเราอาจจะแบบ ใส่อยู่ข้างล่างอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม นี่เวลาซื้อ เย้เอาเลยค่ะ และนี่ก็คือรถเข็นจิ๋วน่ารักมากเลย ประกอบเองด้วยแหละ <laughs> ลูกต่อมาค่ะ ชุมจุดุดุจุดุมชุมจุดุม อะไรเอ่ย นี่ค่ะอุ้ยสีม่วงชอบค่ะชอบ พร้อมหรือยัง 1 2 3 ปรุช จะดู มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร อ๋อ มันเป็นสไลม์ดูสิ แต่ไม่ใช่สไลม์ธรรมดา เพราะมันเป็นสไลม์แม่เหล็กค่ะ เฮ้ย จริงเหรอ สไลม์แม่เหล็กเหรอ เดี๋ยว โอ้ยนี่ไง มีซองสไลม์มาด้วยแหละ ดูสิดู นี่ค่ะดึงดุยดึงดุยแล้วเขาก็ให้อะไรมาให้แม่เหล็กมาค่ะแล้วก็จะมีสติกเกอร์ไว้ตกแต่งหน้าสไลม์ค่ะเฮ้ยเก๋มีสติกเกอร์ตกแต่งหน้าสไลม์ด้วยเหรอโอเคค่ะและนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องทำเดี๋ยวเราแกะออกมาก่อนไหมแกะสไลม์ก่อนเนาะนี่ค่ะดุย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 ออกมาแล้วนี่ เฮ้ยแล้วมันเล่นยังไงอ่ะมันเล่นยังไงเดี๋ยวนะคะเอาเราดึงแม่เหล็กออกมาก่อนไหมเอื้อ แล้วไงต่อคะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันดูดติดอย่างเงี้ยเดี๋ยว เฮ้ยโดนดูดเข้าไปแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยมันดูดเห็นไหมมันกระเดิบเข้าไปมันครอบงำแม่เหล็กเข้าไปค่ะ ดูดิ เฮ้ย แม่เหล็กซอฟโดนดูดไปแล้วดูดิมันจะโดนฝังแล้วเดี๋ยวซอฟต้องช่วยก่อนค่ะเดี๋ยว แม่เหล็กคะ เอาแม่เหล็กเราคืนมา เอาแม่เหล็กเราคืนมา เอ้ยออกมาแล้วค่ะอุ้ยดูสไลม์มันปุดปุดขึ้นมา เห็นไหม เห็นไหม รู้สึกเหมือนเรามีเวทมนต์ค่ะ เฮ้ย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  เอ้ยดูดิมันตามเราได้ยึงยืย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  เฮ้ยมันดูเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตนะดูสิ เราเอาหน่อขึ้นมาได้เลยค่ะเราจะมาหน่อต่อไปค่ะหามุมกันค่ะนี่ค่ะอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเห็นไหม เฮ้ยมันค่อยๆงอกออกมาแล้วค่ะ เฮ้ยมันงอกออกมาแล้วมันงอกออกมา ยุยยุยดุยดุยมันงอกแล้ว โอ้ยมันออกมาดูสิมันยืดออกมา ดืดจืดดืด โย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  นี่เลยค่ะเราก็สามารถตั้งได้อย่างนี้ว่ามันเหี่ยวเราต้องช่วยขึ้นมาค่ะเฮ้ยเฮ้ย ชี้ขึ้นมาเลยค่ะนี่ เก๋ๆตรงนี้ค่ะนี่เลยค่ะดุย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  สนุกค่ะนี่ค่ะ เอาหัวมงชนเลยเจ๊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 ดุยดุยดุยนี่ค่ะดุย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 เย้สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราพอกันไว้เท่านี้ก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้มีกาชาปอง part ต่อไปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์บอกซอฟได้ที่ใต้คลิปเลยเพื่อนๆถูกใจกาชาปองลูกไหนเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกซอฟกันได้ที่ใต้คลิปเลยสำหรับคลิปนี้ซอฟลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย